สวัสดีจ้า มาดามสุ่ยสาวเมืองสกลนครชาแนลค่ะ มื้อนี้กินอาหารอ่อนๆจ้ะพี่น้องจ้า ข้าวต้มจ้ะ ข้าวต้มหมู ข้าวต้มหมูยอจ้ะพี่น้องจ้า ข้าวต้มเมืองสกลนครเนาะค่ะ ข้าวเปียกจ้ะพี่น้อง มากินนำกันค่ะ มาลี้กินอยู่นี่ค่ะพี่น้องค่ะ กินอยู่พุ้นบ่ได้ ลูกชายเห่าหลายค่ะพี่น้อง มากินนำกันค่ะพี่น้องค่ะ มาลี้กินอยู่ข้างเฮือนนี่แหละค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บเด้พี่น้อง มา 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 มาลี้ลูกชายกินค่ะพี่น้องค่ะ ลูกชายสี่ขาค่ะ กินในบ้านเพิ่นก็กวนเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาลี้กินอยู่ข้างเฮือนนี่แหละค่ะ ข้าวต้มร้านพี่นาง ข้าวต้มร้านพี่สันค่ะ แซ่บๆค่ะ ลูกชายมาแล้ว ลูกชายมาแล้ว <laughs> โอ้ บ่ได้ให้พี่น้องได้เห็นเนาะค่ะ เพิ่นจ้องหน้าต่างพี่น้องค่ะ พี่น้องได้เห็นข้าวต้ม พี่น้อง ข้างบ้างค่ะ แซ่บเนาะ แซ่บแซ่บ เบิดละพี่น้องเอ้ย